สวัสดีครับ กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็มีกระบะตัวยกสูงนะครับผมเป็นยกสูงโรงงานนะครับ คันนี้ Mitsubishi Triton Plus นะครับ เป็นรถปี สองพันเจ็ด เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้า ครับผม ก็รายละเอียดภายนอกนะครับ เป็นสีเทานะครับ สีก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆนะครับ คันนี้สีเงางามมากๆนะครับ เป็นจะออกทูโทนนะครับ ด้านบนเทาเข้ม ด้านล่างเป็นเทาอ่อนๆนะครับ ตัวเนี้ยตัวคันนี้รถตัวถังสวยนะครับ ไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำไม่มีนะครับ รายละเอียดด้านหน้ารถนะครับ โคมไฟเป็นของเดิมนะครับ สภาพก็ยังค่อนข้างจะใสนะครับผมมีหมองๆบ้างตามอายุตามกาลเวลานะครับ สปอตไลท์นะครับ ใช้งานได้ปกติ กระจังหน้ายังสวย ช่องลมด้านล่างยังสวยนะครับ ดูด้านข้างนะครับ ก็ตัวยกสูงก็จะมาพร้อมกับบันไดข้างนะครับผม สภาพก็ยังสวยยังดีนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นฝาครอบโครเมียม ตัวนี้เป็นกระบะแคปนะครับ อ่า เบาะคู่หน้ายังเป็นเบาะผ้าเดิมนะครับ สีทูโทนนะครับ ดำตัดกับเทา สภาพของเบาะอยู่ในสภาพที่สวยสะอาดนะครับ เบาะไม่มีขาด คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องเสียงก็เป็นของเดิมอยู่นะครับ ผมใส่แผ่นซีดี เสียบ ยู เอส บี ได้ครับ ก็นี่เบาะแคปด้านหลังก็เป็นเบาะหนังนะครับ ก็มีการติดตั้งเครื่องเสียงมาเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวไปชมด้านท้ายกันต่อ อ่านี่นะครับ Triton Plus ตัวยกสูงจากโรงงานนะครับผม ไฟท้ายก็ยังอยู่ในสภาพใสๆนะครับ รวมถึงไฟมุมด้านล่างด้วยนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ใช้งานได้ปกติ ฝาท้ายของเดิม น้ำหนักเบาเปิดปิดง่ายนะครับ พื้นปูด้านบนนะครับ ของเดิมจากโรงงานนะครับ Mitsubishi Motor นะครับ หูล็อกต่างๆอยู่ครบนะครับ หกหู พื้นผิวของตัวพื้นปูกระบะเนี่ย ก็มีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ไม่ได้ใช้งานหนักนะครับ นี่มุมตะเข็บเดิมๆนะครับ รอยอาร์คอยู่ครบทุกจุด รถหน้าหลังเดิมนะครับ อ่า ล้อแม็กและยาง อันนี้ก็ได้เป็นล้อแม็กของ Mitsubishi Pajero นะครับ รู้สึกจะขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับผม ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นยางดันลอปนะครับ ดอกหนามากๆ แล้วก็คัสซีซุ้มล้อนะครับ ไม่มีผุนะครับผม คัสซีสวยนะครับ อ่า ฝั่งคนขับนะครับ พวงมาลัยก็หุ้มหนังมาใหม่นะครับผม ก็จับแน่นกระชับมือนะครับ ส่วนเลขไมล์นะครับ คันนี้ก็วิ่งมา สองแสนสองหมื่นหกพัน กว่ากิโลเมตรครับ พาไปดูในห้องเครื่องกันต่อ อ่า ห้องเครื่องสวยนะครับ รถหน้าตาเดิม คานหน้าของเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีถอด ไม่มีเปลี่ยน ไม่มีทำสีนะครับ รอยอาร์ครูกลมชัดมากๆ แก้มซ้าย แก้มขวานะครับ ไม่เคยถอด รวมถึงน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีรอยขันออกไปซ่อมทำสีเช่นกัน แผ่นกันความร้อน สภาพยังค่อนข้างดีนะครับ ฝากระโปรงของเดิมจากโรงงานนะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องดีเซล common rail นะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับผม เครื่องแห้งๆ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องนะครับ ฟังเสียงกันดู สตาร์ทติดง่ายนะครับ ผมจะลองเร่งเครื่องให้ฟังครับ เครื่องยนต์อัตราเร่งดีนะครับ เวลาเร่งไปเนี่ยควันก็ไม่ดำนะครับผม เพราะว่ารถไม่ได้ปรับแต่งไม่ได้ทำเครื่องมานะครับผม แล้วก็สำหรับราคาขายของ Triton Plus สองพันเจ็ด คันนี้นะครับ ผมเปิดราคาขายไว้ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครที่สนใจก็นัดดูรถได้ทุกวันนะครับ พิกัดผมเนี่ยอยู่ที่ซอยนวมินทร์ เจ็ดสิบสี่ ครับ ข้อมูลอื่นๆนะครับ ท่านใดที่ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เบอร์โทรศัพท์และก็ไลน์ด้านล่างผมขึ้นเอาไว้ให้แล้ว โทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผม ยังไงก่อนจะจบคลิปไปก็ขอฝากทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ